เอ๊ะ นี่ก็ว่าซื้อของมาตั้งเยอะแล้วนะ ทำไมตู้เย็นใหญ่ขนาดนี้เนี่ย ยังเหลือพื้นที่ในการใส่ของได้ตั้งเยอะ จุได้ไม่อั้นเลยนะเนี่ย จัดเก็บของภายในตู้เย็นง่ายๆ ด้วยชั้นวางของที่กว้างและแข็งแรง รองรับน้ำหนักได้มากกว่า 120 กิโลกรัม
หู ของสดมากเลย แถมพี่ก็เพิ่งซื้อมาเติมนะเนี่ย หยิบไปสักชิ้นสองชิ้นคงไม่รู้หรอก หูยอุ้ยเย็นเนี่ย ขโมยไปแค่นี้แหละ พอไหม พอละกัน เดี๋ยวไปดูซีรีส์ก่อน
หิวอ่ะ หาอะไรกินดีกว่า ส้ม ไอติม นี่น้องสาวสุดที่รัก เธอแอบมาขโมยของกินในตู้เย็นฉันไปหรือเปล่า
ฉันเปล่าขโมยนะ ลองถามแม่ดูสิว่าได้เอาไปไหม
แม่แม่มาขโมยของกินในตู้เย็นหนูไปปะเนี่ย แม่ไม่ได้ขโมยจ้า ลองถามน้องดูสิว่าได้เอาของในตู้เย็นไปไหม ฉันจะตั้งกล้องแอบถ่ายคนที่มาขโมยไว้คอยดูเถอะ
หู ของทั้งสดทั้งใหม่ รอบนี้เอาอะไรไปดี เอ้ย ไก่ก็น่ากิน
จับได้แล้วยายหัวขโมย
ไปดีกว่า
เดี๋ยวคืนของมาก่อน
เออเออเออไปเลย คืนไปเลย
เอามาค่ะ
โหยมันน่ากินทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
ตู้เย็น Side by Side Haier ช่วยทำให้อาหารที่อยู่ในตู้เย็นสดใหม่ได้ทุกเวลา แถมมีระบบกระจายลมเย็น Multi Airflow 360 องศา แบบนี้ต้องมีติดบ้านไว้ไงล่ะ